วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายทองเปลวกองจานอธิบดีกรมชลประทาน มอบหมายให้นายมนัสสุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมพิธีมอบใบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร ให้กับเกษตรกรจำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนายสุชัชสายกสิกร หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดอนไผ่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ผลิตสินค้าเกษตรที่ดีและได้มาตรฐานต่อไป วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำครั้งที่ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำเฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อยู่ในเกณฑ์ปกติ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จัดกิจกรรม Big Cleaning Day สู้โควิด สิบเก้า และกิจกรรม ห้า ส นายมนัสสุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ให้ความสำคัญและตระหนักถึงสถานการณ์การระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จึงปฏิบัติตามข้อสั่งการของอธิบดีกรมชลประทาน ในการสนองนโยบายรัฐบาล ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค โดยให้มีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อบริเวณอาคารสำนักงาน ห้องทำงานทุกส่วนงานในสำนักงาน นอกจากนี้ยังได้เพิ่มมาตรการตั้งจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าทำงาน โดยการปิดทางเข้าออกให้เหลือช่องทางเดียว และตั้งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตามจุดต่างๆ รวมถึงให้บุคลากรดูแลสุขภาพของตนเอง และดูแลสุขภาพของคนอื่น เพื่อให้ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกัน ณ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที นายสันติศักดิ์ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนางอรทัยธรรมสิริหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปและเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณอาคารอเนกประสงค์องค์พระหลวงพ่อเขื่อนแม่กลอง ซึ่งสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมสวัสดิการด้านสุขภาพของบุคลากร โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า ในการจัดหน่วยตรวจสุขภาพและรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ ทั้งนี้สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้ตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ให้บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือฆ่าเชื้อ และเว้นระยะห่างก่อนเข้าตรวจสุขภาพ วันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที นางอรทัยธรรมศิริ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง กล่าวต้อนรับและให้โอวาทพนักงานราชการที่ผ่านการคัดเลือกสรร เพื่อจัดสรรลงตามหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ ตำแหน่งเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ ตำแหน่งนายช่างชลประทาน และตำแหน่งวิศวกรชลประทาน รวมทั้งหมดจำนวน สิบแปด ราย ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นายมนัสสุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมงานในเขตจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายประสาทสุขอินทร์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ และกล่าวรายงานข้อมูลการดำเนินงานด้านต่างๆของโครงการชลประทานกาญจนบุรี ได้แก่การบริหารจัดการน้ำ การแก้ไขปัญหาภัยแล้ง แผนงานงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง และด้านอื่นๆ หลังจากนั้นได้เดินทางไปดูงานสถานีสูบน้ำจากคลองท่าล้ออู่ทอง ไปอ่างเก็บน้ำหนองนาทะเล สถานีสูบน้ำสระลงเรือหนึ่งและสอง ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี อ่างเก็บน้ำห้วยเทียน ตำบลทุ่งกระบำ อำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที นางอรทัยธรรมศิริ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป พร้อมด้วยนางสาวปรีนามบุญยวง หัวหน้าการเงินและบัญชี และบุคลากรสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้รับเกียรติจากนางสมคิดคุ้มศรี พนักงานพิมพ์สสี่ สถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่ เก้า ท่าม่วง เป็นวิทยากรสอนวิธีการทำหน้ากากผ้าจัดกิจกรรมทำหน้ากากสู้โควิด สิบเก้า เพื่อให้บุคลากรสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้ฝึกทำหน้ากากผ้าด้วยตนเอง นอกจากนี้หน้ากากผ้าที่ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้หลายครั้ง และสามารถช่วยลดค่าใช้จ่าย ทั้งยังทำขายเป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วย ณ ลานกิจกรรมออกกำลังกาย สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที นายประทีปจุงใจ ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ร่วมกิจกรรมออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิก โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงและผ่อนคลายจากการทำงาน อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นระหว่างกัน ณ ลานแอโรบิก สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายประทีปจุงใจผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม มอบหมายให้นายจรินทร์ผ่องใสหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมเครื่องกล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ คณะกรรมการตรวจรับโครงการพัฒนาข้อมูล โครงการเพื่อติดตามการดำเนินโครงการและงบประมาณกรมชลประทาน รับสัญญาณจากห้องประชุมดงตาลชั้น สี่ อาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทานกรุงเทพ โดยมีนายวัชระเสือดีผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศและการสื่อสาร กรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อร่วมพิจารณาตรวจรับงานตามที่ผู้รับจ้างนำเสนอ และให้การใช้งานของระบบสารสนเทศกรมชลประทานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารโดยมีนายสุชาติเจริญศรีรองอธิบดีฝ่ายบริหารและหัวหน้าศูนย์ประสานการปฏิบัติภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรมชลประทานเป็นประธานการประชุมการดำเนินการและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้มีการสรุปพรกฉุกเฉินเพื่อยกระดับการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านระบบเว็บคอนเฟอเรนซ์ ซึ่งอธิบดีกรมชลประทานได้ให้ความสำคัญ และมีข้อสั่งการต่างๆ ให้สำนักกอง รวมถึงขอความร่วมมือบุคลากรของกรมชลประทานทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาล กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรมชลประทานอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับตัวเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ นอกจากนี้นายมนัสสุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม รวมถึงคณะผู้บริหาร ได้มีการกำหนดมาตรการการทำงานเหลื่อมเวลา ลดจำนวนบุคลากรให้เหลือร้อยละห้าสิบ และให้ปฏิบัติงานที่บ้าน เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรค ทางนี้ได้ขอความร่วมมือในการปฏิบัติตามข้อสั่งการอย่างเคร่งครัด เช่นงดการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง และวางแผนรับมือการปฏิบัติงานในสถานการณ์วิกฤต เพื่อไม่ให้กระทบกับการทำงานในภารกิจหลักของกรมชลประทาน โดยให้พิจารณาถึงความเหมาะสมในการปฏิบัติงานตามแนวทางที่กรมได้กำหนดไว้